ชีวิตรับราชการของผมในฐานะ ข้าราชการ กองบัญชาการกองทัพไทยผมรู้สึกภาคภูมิใจมีความสุขแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญทุกครั้งที่ผมได้ปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการสร้างเส้นทาง หรือการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งการช่วยเหลือทางด้านงานเกษตรผสมผสาน ฤดูหนาวปีนี้พ่อแม่พี่น้องหลายพื้นที่ได้ประสบปัญหา ในเรื่องของภัยหนาวแต่ เราและกำลังพล พร้อม ที่จะไปให้ความอบอุ่นกับพ่อแม่พี่น้องท่ามกลางอากาศที่เหน็บหนาวทุกๆครั้งที่ผมได้ไปมอบสิ่งของไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มยารักษาโรคถุงมือเสื้อกันหนาวสวมถุงเท้าให้กับคุณยาย ผมเห็นรอยยิ้ม ผมเห็นน้ำตา แห่งความดีใจ ทุกครั้งที่ท่านยกมือไหว้ แทนคำขอบคุณ ผมได้รับ ความสุข และความสุขเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวผมคนเดียว รวมไปถึงกำลังพลที่ได้ร่วมทำงาน และนอกจากนี้ ความสุขเหล่านี้ ผมคิดว่าสามารถ นำไปสู่ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผมยืนยันแม้ปีนี้อากาศจะหนาวมาก อุณหภูมิจะลดลง พ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยหนาวท่านหนาวแค่กายแต่จิตใจของท่าน จะได้รับกำลังใจและพวกเรากองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมที่จะมอบความอบอุ่น ทางใจ และก็เครื่องกันหนาวให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนตลอดไป
คุณหลายๆนะคะ
ขอขอบคุณกองทัพไทยจ้า
ผ้าห่มเพิ่นนุ่มนุ่ม ผ้าห่มอุ่นๆจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ขอให้มาแจกทุกปีด้วยครับ
วันนี้ผ้าห่มที่เราให้ที่ช่วยสร้างความอบอุ่น ขยายสู่สังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน กลายเป็นสื่อกลางแห่งการให้ ส่งต่อความดีใจที่เราไปหาถึงบ้าน พร้อมมอบกิจกรรมต่อยอดเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กองบัญชาการกองทัพไทย เราภาคภูมิใจที่ได้ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน เพื่อรอยยิ้ม ความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยตลอดไป